นะครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วเดี๋ยวมาดูว่า สกอร์จะจบที่อย่างไรครับแมตช์สุดท้ายของรายการ tigercup ครับไปครับ ออกมาบอสครับให้จากัว ดีมอยครับ ดีมอยเลี้ยงจี้มาจังหวะนี้คึงหลบอยู่ ออกมาทางด้านขวาครับนิวออเดอร์นิวออเดอร์โดนกระตันยูอัดไปเลยครับ โยนขึ้นมาครับโขกทิ้ง ให้มาที่เอสเบอร์คุณมาที่กูมิงบอสปั๊มกันอยู่ครับไปไม่ได้กอดวาวกอดวาวดึงหลอกดึงมาจังหวะนี้เอาอะไรครับก็เสร็จเมสซี่ ขึ้นมาด้านในครับโอดะเคลียร์ออกไปฮะ ให้กับเยสเบอร์คุณอีกครั้งหนึ่งที ดีมอยแล้วโยนโยนตรงนี้โอ้โหก็ไปเตะกันเองครับฉลาม ให้มาครับจากัว จากัวอ้าว ไหลออกซะอย่างนั้นเลยครับ เป็นฟรีคิกนะครับของทางด้านฉลามฮะ เตรียมโยนแล้วครับตอนนี้ ยืนอยู่ที่บอลครับไอเซมิเล เล็งไปตรง โทษนะครับไอซ์โยนเข้ามาแล้วโอ้โหไทม์ไลน์วิ่งไปชนบอลครับ บอลเลยเด้งออกไปเลย อีกห้าทีก่อนจะเข้าสู่ช่วงทดเวลานะครับ ขึ้นเข้ามา คตันยูครับคตันยูให้มาที่ปลายครับปลายยกจังหวะนี้แล้วโขกเอาละครับเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห ไทม์ไลน์ครับโอ้โห เอฟ ซี นี่เตรียมเฮเลยครับไทม์ไลน์ยิงประตูขึ้นนำแล้วครับตอนนี้โอ้โหมันเป็นจังหวะพลาดของผู้รักษาประตูนะครับแล้วต้องบอกว่าจมูกไวจริงๆครับไทม์ไลน์ วิ่งเข้ามาปาดโฉบนิดเดียวเรียบร้อยเลยครับนาทีสี่สิบเอ็ดซัดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ โอ้โห เลนี่บอยครับตอนนี้หนอนเนี่ยมีอะไรต้องรีบพกมาแก้เกมแล้วครับ โอ้โหมันไม่มีแข่งกันสองเกมนะครับจบนี่จบในแมตช์เดี๋ยวดูว่า ครึ่งหลังนี่จะมีแก้เกมหรือเปล่าแต่มาดูจังหวะนี้ก่อนครับโอ้โหไทม์ไลน์นี่ก็รองดาวซันโวนะครับวันนี้แกไม่ทำให้ผิดหวังจริงครับซัดไปแล้วคืนตรงกลางครับก๊อตว้าวก๊อตว้าวแปะอัดเข้ามาแล้วเคลียร์ไปเคลียร์บอลไม่ไปไหนเลยครับหนุ่มหนุ่มขอปาดออกมาทางด้านขวาก่อนครับ บิลลาบองครับให้จากัว จากัวกำลังจะทดเวลาแล้วครับไอเซเมเล ไอเซเมเลบอกว่าไปไม่ได้ครับโดนแย่ง ตรงกลางครับดีมอยตอนนี้มีหลายคนบอกว่ากระตุกนะครับเดี๋ยวเราต้องรอพักครึ่งนะครับน่าจะมีการเปลี่ยนลิงก์แล้วก็จบไปแล้วครับครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับฉลามขึ้นนำนะครับ ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ เยสเปอร์คุณให้มาที่อัลไซเมอร์เลยครับ แทงออกมาทางด้านซ้ายครับแล้วมาดูจังหวะนี้ของไทม์ไลท์โยกหลอกหนึ่งทีไทม์ไลท์โยนโยนแล้วไม่มีเพื่อนเลยครับโอ้ฉลามนี่ไม่ได้เตรียมตัวมาบุกนะครับจะเล่นเกมรับเต็มที่อยู่แล้วครับหลังจากขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์กลางเพื่อนเติมมาเอาแล้วครับทางด้านตรงกลางมาอีกทีหนึ่งไทม์ไลท์ให้ที่กระตันยูกระตันยูลองโยนแล้วก็โอ้โห ดับเบิลยู เอ็ม Channel ครับแกบอกไม่พลาดเหมือนลูกแรกแล้วครับจังหวะนี้ออกมาแล้วก็ยกเอาละครับมาดูว่าทางด้านฉลามจะพลาดหรือเปล่าแต่ชกทิ้งออกมาได้ ให้มาที่ปลายปลายโยนขึ้นมาจังหวะนี้ก็เคลียร์ออกมาได้ครับโอ้โหแน่นหนาจริงครับ ทางด้านหนอนก็ไม่รู้ไปพลาดลูกแรกได้ยังไงนะครับโอ้โหจังหวะเล่นเกมรับที่เหลือเนี่ยเล่นได้ยอดเยี่ยมดีจริงๆนะแล้วโยนจังหวะนี้แล้วก็โห ได้ลุ้นเลยครับผู้รักษาประตูมูซี่นะครับปัดทิ้งออกไปได้ครับแล้วเคลียร์จังหวะนี้เพื่อนวิ่งสวยด้วยแล้วครับตอนนี้แล้วปาดที่ทำไลน์เอาแล้วครับแล้วเลนนี่บอยดักเอาไว้ได้เลยครับแล้วแย่งคืนจังหวะของบอสบอสว่าไงกระชากอีกทีหนึ่งแล้วซัดแล้วก็โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหไม่สองครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้กูแทบยิงเข้าไปนี่แทบจะ ฝังเลยครับแล้วกบดินให้ด้วยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะสองศูนย์โอ้โหได้แค่หนึ่งครับฉลามความอันตรายมันยังมีอยู่แต่ว่าหนอนตอนนี้เล่นไม่เป็นตัวเองแล้วครับ โอ้โห เสียบอลกันตรงกลางแล้วเอาไซเมอร์เลย โยนมาทางด้านซ้ายครับ เพื่อนเก็บบอลได้ให้กตันยูไปต่อไม่ได้โอ้โหตอนนี้ช่องแชทนี่น่าจะตึงนะครับกับจากัวจากัวตอนนี้เลี้ยงกระชากเอาละครับหลุดตรงกลางโลแล้วแล้วแทงมาจังหวะนี้ของไทม์ไลน์แล้วก็ยิงติดเซฟครับโอ้โห แกเกือบจะทิ้งทวนด้วยการจบสกอร์คมๆถึงสองประตูนะครับแต่จังหวะเมื่อสักครู่นี้โดนปฏิเสธเอาไว้ได้ครับดีมอยคืนที่ตรงกลางเวลาเนี่ยเหลือแค่ไม่ถึงสองนาทีเอาแล้วครับจังหวะนี้บอสโอ้โห ดับเบิลยู เอ็ม Channel แกบอกว่าขอออกมาแล้วก็ตอนนี้เล่นอะไรได้ก็ต้องเล่นแล้วครับ ดับเบิลยู เอ็ม Channel ผู้รักษาประตูวิ่งออกมากลางสนามแล้วครับ แต่โอ้ฉลามตอนนี้เคี่ยวจริงครับเอาผู้รักษาประตูออกมาหนอนก็วิ่งไปนู่นแล้วครับแล้วโขกออกมา ไอสปายแล้วไม่มีไม่มีประตูทำไรว่าไงคืนออกมาให้กับกตันยูกตันยูยิงไกลไกลเกินไปเลยครับบอลออกหลังก่อนที่ผู้ตัดสินจะเป่าจบเกมครับโอ้โหเอาเป็นว่าฉลามนะครับ เฉือนชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์อย่างสุดมันจริงๆครับแบบนี้โอ้โหแมตช์ที่แล้วว่ามันแล้วครับแมตช์นี้มันกว่านะครับ โอ้โหคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับโอกาสยิงทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ โอ้โห โอ้มันจริงๆครับแมตช์นี้